สวัสดีค่ะทุกคน เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม
ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ วันที่สิบสองสิงหานะคะ วันนี้วันแม่นะคะทุกคน เป็นวันหยุดของใครหลายๆคน ถนนก็จะโล่งๆหน่อยก็จะบางตา คนก็จะประมาณเหมือนวันอาทิตย์นะคะ หมูย่างเสร็จแล้วจ้า ประมาณร้อยยี่สิบไม้ อันนี้จะเป็นไก่ ไก่ก็ประมาณสามสิบไม้วันนี้ไม่เยอะ คนไม่เยอะ คนมีโอน้อย บางคนก็ไม่หยุดนะวันนี้ ไม่ต้องตกใจนะทุกคน อันนี้เป็นหม้อข้าวเอาไว้ให้น้องๆเขามาขอกินกัน หม้อข้าวมันเป็นน้ำหมักไก่ เลยผสมข้าวให้เขา ยั่วๆจ้าประมาณนี้แหละ สีสวยๆ ไฟไม่แรง เพราะว่าเริ่มเคลียร์ถ่านเคลียร์ของกลับแล้ว วันนี้กลับไวจ้าประมาณแปดโมงตรงก็กลับแล้ว คนน้อย วันนี้จะไม่ปิดเสียงนะจ๊ะ ไม่ปิด ไม่ปิดเสียงเด็กแว้นนะวันนี้ เหลือประมาณนี้จ้า ขายแค่นี้ก็กลับแล้ว และมีหน่อยเดียว ถ้าย่างไฟอ่อนสีก็จะสวยประมาณนี้นะทุกคน นี่เลย ก๋วยเตี๋ยวเรือ แบรนด์ก้ามปู ห่อละสามสิบห้า สามห่อร้อยนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ อันนี้เด็กแอบมาสูบบุหรี่ เด็กอู้งานค่ะทุกคน เผลอเป็นไม่ได้ นะ เด็กอ้วนชอบอู้งาน ประมาณนี้เลยจ้าทุกคน ย่างไก่รอบสุดท้ายแล้ว อากาศมันร้อนเนาะ เราก็รีบย่างหมู เพราะว่าหมูมันเป็นหมูบด มันไม่ใช่หมูชิ้น แล้วทีนี้มัน มันของเขาจะเยอะ พอมันเยอะแล้วจะขึ้นเตาไม่ค่อยได้ ติดถุง เพราะว่าเขาจะห่อถุงพลาสติกมา เราจะขึ้นไม่ค่อยได้ เราก็เลยต้องรีบเร่งย่างหมูให้เสร็จก่อน แล้วไก่มาย่างทีหลัง แล้วลูกค้าคนที่ชอบไก่ของเราเขาจะไม่ได้กินเลยช่วงเช้าๆ อันนี้เขาใช้เศษไก่มาเสียบ ถ้าแม่ค้าเสียบแม่ค้าจะใช้โชลเดอร์ มันจะเป็นก้อนๆ แต่อันนี้เขาใช้พวก บี แอล มาเสียบ มันจะหลุดง่าย ถ้ามันแข็งแล้วมันเซ็ตตัวไม่ได้ เราก็เลยเลือกที่จะย่างช่วงหลังๆ ไก่เห็นไม้เล็กๆอย่างเงี้ยใช้เวลาย่างนานนะคะ ถ้าเป็นหมูประมาณห้านาที ไก่ก็ประมาณเกือบๆสิบนาที เพราะว่าไม่ได้อัดไฟแรง เพราะว่าเราคนเดียวคุมสองเตาทั้งขายของให้ลูกค้า เผลอแป๊บเดียวหมูไหม้หมดทุกคน อัดแรงก็ไม่ได้ เราเห็นใจลูกค้านะ ลูกค้าอยากกินไก่เรา แต่เราขอโทษจริงๆ เราทำให้ไม่ได้ แม่ค้าไม่ได้ตื่นสายเท่าไหร่นะ แม่ค้าตื่นตีสองตรง ตื่นตีหนึ่งครึ่งแต่ก่อนสู้ไม่ไหว ตอนนี้ยอดลงก็เลยเอาตามนี้ไปก่อน ตีสองตรง บรรยากาศหน้าร้านก็ประมาณนี้ค่ะ เจ็ดโมงครึ่ง ถ้าเป็นวันปกติจะเยอะมากเลย ต่อกันเป็นแพขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดนะคะ ใครทำโอก็ขอให้ได้โอเยอะๆ ลูกค้ามาแล้วจ้า ลูกค้าคนนี้น่ารักมากเลย เป็นลูกค้าประจำมาทุกวัน ซื้อน้อยเราก็แถม ซื้อเยอะเราก็แถมนะคะ แต่ซื้อน้อยเราก็ทยอยแถมนะ ถึงของจะแพงเราก็แถมเหมือนเดิม แม่ค้าไม่โหดนะทุกคน แม่ค้าใจดี แต่ถ้ามาซื้อของแถวนี้
แถมไก่ไม้หนึ่งนะคะ
ขอร้องอย่าเอาไฟมาส่องตา แม่ค้าส เพราะแม่ค้าส่องกล้องสิบกว่าปี แม่ค้าตาเสื่อม ประมาณนี้จ้า ลูกค้ามาอีกแล้วจ้า ขอให้มีความสุขกับวันหยุดวันที่ สิบสอง สิงหา
เรียบร้อยเลยค่ะ
วันแม่แห่งชาตินะคะทุกคน สวัสดีวันแม่ด้วยจ้า สวัสดีแม่ทุกคนด้วยนะ